อืม
ปู่อยู่กับสาวนะครับผมวันนี้ ช้างก็ ไม่ทราบครับคุณแม่ได้ยินแต่ตอนขับอากาศน่าจะจับได้นะครับ
ติดตามกินกล้วยได้ไหม
ไม่ทราบเหมือนกันครับคุณแม่ ในกีตาร์ไม่ด้วย
ตามที่บ้านอะไร
ว่าขายทิ้งแล้วมุก เสียงทางองค์ เอามาท้อนนะ
ก็ตาม
ทำไมชีวิตเป็นอย่างนี้ล่ะ ชีวิตเราทำไมมันรันทดอย่างนี้
เงินเงินมีเยอะอยู่ไหม
ฮะ มันไม่มีแล้วกายมันไม่ใช่ยุคยุค พังดวงดาววะดวงดวงดวงดาว
ฟังดาว
พังดวงดาวครับ พังดวงดาวอยู่กับปู่นะครับวันนี้ครับ ไม่ใช่ยุคลุงโลด ลุงโลดมันหายไปเมื่อสามสี่เดือนแล้ว เพิ่มเติมได้นะครับ ออเดอร์ได้เลยขอบคุณครับ
พันคูณพันนี่เท่าไหร่
คูณเก้าสิบไปวะ คูณเก้าสิบบาท
เก้าเก้าหมื่น
เมตตาปู่ได้นะครับผม เพิ่มเติมให้ปู่ได้นะครับ ย่าครับย่านะครับผม หกมัดหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ เมตตาได้เด้อคุณพ่อคุณแม่ครับ ออเดอร์ได้นะครับ ปู่อยู่กับพังดวงดาวนะครับผม ออเดอร์ให้ปู่ได้นะครับ
อี
เพิ่มเติมได้นะครับผม